สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมได้สั่งสินค้ามารีวิวแกะกล่องเช่นเดิมครับซึ่งวันนี้ครับสินค้าที่สั่งมาก็คือบอนเลม่อนครับ ซึ่งผมเคยไปดูเจ้าอื่นครับแล้วก็เคยไปดูตามร้านครับเขาขายอยู่ประมาณ สองพัน หรือแบบต้นเล็กสุดก็คือประมาณพันกว่าบาทแต่เผอิญว่าผมไปเจอโดยบังเอิญครับก็เลยตัดสินใจส่งข้อความไปถามครับว่าราคารวมส่งเท่าไหร่ครับก็คือราคาห้าร้อยสิบบาทครับก็คือเจ้าของสินค้าคือเจ้านี้ครับ ซึ่งบอนก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่กว่าที่ผมไปถามตามร้านค้าที่ขอซื้อครับก็ราคาพันกว่าถึง สองพัน ครับซึ่งก็เลยตัดสินใจสั่งมานะครับซึ่งสินค้าที่สั่งมาครับก็คืออยู่นี่ครับใช้เวลาในการสั่งมาก็คือสองวันครับสินค้ามาถึงผมนะครับก็ถือว่าเร็วนะครับ เนี่ยฮะแต่ปัญหาครับ การแพ็คของแม่ค้าเจ้านี้ครับถือว่าดีมากครับ safe ทุกอย่างครับ เห็นไหมครับตะกร้า safe ดีมีการเขียนบอกทุกอย่างครับแต่สุดท้ายครับระบบขนส่งประเทศไทยมันก็ยังคงมีปัญหาเช่นเดิมก็คือเนี่ยฮะมีการเอาในส่วนของพัสดุที่มีน้ำหนักครับมาทับข้างบนครับทำให้ตะกร้าซึ่งมีความแข็งนะครับอันนี้ถือว่าแข็ง บุบเข้าไปครับ จนข้างบนฉีกครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องในตะกร้าจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาลองแกะดูครับว่าสินค้าที่อยู่ในตะกร้ามันตรงปกหรือว่าจกตารวมถึงมีความเสียหายอะไรบ้างครับ ผมทำคอนเทนต์ก็คือผมเป็นคนสร้างคอนเทนต์เองนะครับไม่ได้ไปถ่ายทำตามที่ต่างๆหรือเอาคอนเทนต์คนอื่นมาหากินในส่วนของ YouTube นะครับก็จะเป็นการคิดค้นทุกอย่างใหม่นะครับ อย่างสินค้าที่สั่งมาเผอิญว่าผมต้องการใช้ต้นไม้มาทำพันธุ์อยู่นะครับก็เลยอ่ามารีวิวแกะกล่องครับเพื่อให้เพื่อนๆครับหลายคนครับที่ สนใจอยากสั่งสินค้าจะได้เลือกสรรว่าแม่ค้าเจ้าไหนเขาตรงปกหรือจกตารวมถึงสินค้าอันไหนเจ้าไหนที่ไม่ตรงปกเราก็ไม่ต้องซื้อเขาครับก็คืออย่างน้อยผมก็เป็นเหมือนกับผู้บริโภคครับก็คือสั่งสินค้ามารีวิวแกะกล่องเจ้าไหนสุจริตเจ้าไหนซื่อสัตย์เจ้าไหนสินค้าคุณภาพดีก็ติดตามได้เลยครับบางคนถามว่าใส่ไอ้โม่งเนี่ย คุณยังไม่ซื่อสัตย์เลยเพราะคุณปกปิดหน้าตาผม บางคนครับก็มีข้อความมาครับว่า ผมจะเชื่อได้ไงว่าสิ่งที่คุณนำเสนอมันถูกเพราะคุณยังใส่ไอ้โม่งอยู่คือผมนำเสนอผลงานผมไม่ได้นำเสนอหน้าตาไม่ต้องมาสนใจเรื่องหน้าตาผมครับคือผมก็เข้าใจพวกพวกเกมคีย์บอร์ดค่อนข้างเยอะครับผมก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ครับอ่านี่ครับก็แกะออกมาครับ ก็จะเจอในส่วนของ บอนเลม่อนครับ เห็นไหมครับ ซึ่งถือว่าสวยนะครับ ต้นถือว่าใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองแกะออกมาหาวิธีก่อนครับ ข้างในเขาก็มีการ ซีลในส่วนของกระดาษคลุมวิธีนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหาวิธีการแกะก่อนครับ ซึ่งเขายึดไว้ทั้งสี่มุมเลยครับ นี่ฮะก็มีการใช้ cable tie ยึดหมดเลยนะครับ ถือว่ามีการ safe ที่ดีมากครับ นี่ครับพอผมตัดข้างบนแล้ว มันน่าจะมีปัญหาข้างล่างอีกใช่ครับจริงๆครับเพราะเขาก็จะมาเซฟในส่วนของใต้ตะกร้าครับ เดี๋ยวจะค่อยๆยกมานะครับ เนี่ยครับ นี่คือ บอนเลม่อนครับที่ผมสั่งมานะครับ ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าราคาแพงหรือถูกครับแต่เท่าที่ผมเคยไปถามตามร้านหรือในส่วนของดูตามโพสต์อื่นครับก็ถือว่าเจ้านี้จะถูกกว่านะครับ ซึ่งสินค้าเท่าที่ผมดู ผมให้ผ่านนะฮะเท่าที่ดูนะครับ ลวดลายก็ถือว่าสวยครับเห็นไหมครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ให้สนใจกับเกี่ยวกับบอนเลม่อนนะครับเพลินว่าไปเจอต้นใหญ่ครับแล้วเกิดชื่นชอบในส่วนของอ่าลายในต้นเขาครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งมาบ้างครับ แต่กว่าจะสั่งได้ก็หาข้อมูลหลายเจ้าอยู่เหมือนกันครับเพราะแต่ละเจ้าราคาไม่เท่ากันครับบางคนก็แพงบางคนต้นเล็กก็ขายเป็นพันแต่เจ้านี้ขายอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่ฮะ นะฮะซึ่งบางคนถามว่าทำไมบางเจ้าเขาขายราคาถูกเขาหลอกลวงหรือเปล่าครับก็คือเอาจริงๆนะครับเท่าที่ผมเจอหรือผมไปพูดคุยกับหลายเจ้าที่ผมได้สั่งสินค้ามานะครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือเขามีการขยายพันธุ์จำนวนมากครับพอมีเยอะปุ๊บเขาก็สามารถทำราคาได้ถูกครับ เหมือนกล้วยแดงครับตอนนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับในส่วนของอ่าต้นเล็กเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามีการไปเพาะเนื้อเยื่อค่อนข้างเยอะครับมันก็เลยมีการขยายพันธุ์ค่อนข้างเยอะครับ ก็ทำให้ราคาขายก็สามารถขายได้ถูกลงครับ แต่ปัญหาคือต้นใหญ่ก็ยังมีราคาแพงอยู่ครับ เหมือนนี่เหมือนกันครับเลมอน ถ้าเกิดต้นนี้ต้นใหญ่ก็ราคาแพงครับซึ่งลวดลายของต้นถือว่า ออกมาชัดนะครับเนี่ยฮะมีลายครับ นี่ฮะ ซึ่งเจ้านี้นะครับ เขาไม่ได้ใช้ในส่วนของกระดาษทิชชู่นะครับในการที่มาคุมในส่วนของดินนะครับ เพื่อไม่ให้ความชื้นมันระเหิดออกไปนะครับแต่เขาใช้เป็นลักษณะคือ เศษกล่องนะครับ แช่น้ำนะครับแล้วก็มาปกคลุมอีกทีครับ ก็ลักษณะก็เหมือนการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ นะครับ ก็ถือว่าซีลมาค่อนข้างดีครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะคงยังไม่เปลี่ยนกระถางครับก็เดี๋ยวจะเอากระถางนะครับ ไปแช่ในส่วนของน้ำครับก็คืออย่างน้อยก็จะมีในส่วนของจานรองครับเพื่อเอาน้ำแช่ไปครับเพื่อในส่วนของบอนเขาจะได้ความชื้นตลอดเวลาครับ ยังไม่มีการย้ายในส่วนของกระถางนะครับ นี่ครับก็เป็นสินค้าที่ผมสั่งมานะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงเรามาสรุปสินค้าดีกว่าครับว่าวันนี้เราสั่งสินค้าบอนเลม่อนเป็นไงบ้างครับ ผมจะเริ่มสรุปในเรื่องของการส่งและการแพ็คนะครับว่าเป็นไงบ้างครับซึ่งการส่งและการแพ็คนะครับก็เห็นได้ชัดเจนครับอันนี้คือสิ่งที่เขาแพ็คมานะครับ ถือว่าดีมากครับผมให้เจ้านี้มีการแพ็คที่ดีครับส่วนการส่งนะครับซึ่งจะไม่โทษในส่วนของแม่ค้านะครับผมโทษในส่วนของคนส่งพัสดุครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็เป็นตะกร้าที่มีขนาดเอาจริงอ่ะเป็นตะกร้าที่แข็งมากครับ แต่มันบุบได้ขนาดนี้แสดงว่าคนส่งพัสดุมักง่ายมาครับอาจจะเอาอะไรมาเทิร์นครับทำให้ตะกร้าถึงก็แตกครับ ซึ่งผมให้ในส่วนของการส่งและการแพ็คของสินค้าเจ้านี้ครับเต็มสิบผ่านครับ เดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของสินค้านะครับที่เราสั่งมาก็คือเจ้าบอนเลม่อนครับว่าตรงปกหรือว่าจกตาครับซึ่งใบนะครับลวดลายถือว่าสวยงามครับสามใบ ตามแบบที่รูปส่งมาครับก็คือรูปส่งมารูปนี้ครับ เจ้าของสินค้าก็คือเจ้านี้ครับ ซึ่งผมให้สินค้าของเจ้านี้ครับ ตรงปกไม่จกตาผ่านครับ ก็สำหรับเพื่อนครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปสั่งได้กับทางเจ้านี้ได้ครับถือว่าเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพก็คือสำหรับใครที่สนใจครับก็สามารถส่งมาได้สำหรับสินค้านะครับที่คุณส่งมาให้ผมครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวแกะกล่องสินค้าให้ครับอย่างน้อยก็เป็นตัวกลางนะฮะในการที่ช่วยประชาสัมพันธ์ในส่วนของสินค้าคุณหรือสินค้าของเจ้าไหนก็ตามครับที่คุณอยากจะโปรโมทสินค้าคุณผมยินดีเป็นตัวกลางครับรวมถึงผู้บริโภคครับใครที่อยากจะดูสินค้าหรือจะเลือกสรรสินค้าว่าดีไม่ดีตรงปกหรือไม่ตรงปกหรืออยากได้สินค้าที่มีคุณภาพก็สามารถดูได้จากที่ที่ผมนำเสนอครับก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถส่งมาได้ครับก็สำหรับเพื่อนๆครับใครที่เปิดมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามมาทางช่องสตูดิโอเพียงยังไงฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งให้กดที่รูปกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับรวมถึงเพื่อนๆครับใครที่อยากให้กำลังใจผมในการคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับการเกษตรรวมถึงการรีวิวแกะกล่องสินค้าก็ให้กำลังใจโดยการกดไลค์นะครับแล้วกดแชร์ต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ